ล่าสุดค่ะพี่อดัมเลวีนนะคะ แห่งวง Maroon ไฟว์ที่มีการร่วมงานกับน้องลิซ่าใน Priceless นั่นเองนะคะ ได้มีการเผยผ่านวิดีโอคอลคอนเทนต์ คิว แอนด์ เอ ของ Today Show ค่ะว่าการได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าในเพลง Priceless ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าเป็นส่วนที่ทำให้เพลงนี้ดีขึ้นอย่างมาก แล้วก็บอกว่าสุดยอดมากลิซ่าเป็นมืออาชีพเธอทำได้สุดยอดมาก ท่อนของเธอสุดยอดมันสนุกเพราะมันเกิดขึ้นเร็วมาก และมันก็เป็นการร่วมงานที่ไม่ต้องพยายาม มันสมเหตุสมผลมาก มันช่วยเพิ่มความน่าหลงใหลให้กับเพลง และทำให้เพลงดีขึ้นมาก ใช่แล้วเรารักลิซ่าและเธอเองก็ทำได้สุดยอดมากค่ะ น่ารักมากค่ะ ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะ ของพี่อดัมล่าสุดใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ stream เพลงให้กับพี่เขาน้องลิซ่าได้นะสำหรับ Priceless ของเราค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ flight บินของน้องลิซ่าเนี่ยทางแอคต่างๆ ที่เขามีการประกาศ flight บินค่ะเขาก็มีการประกาศอยู่นะโซปารีโซนะคะ ดังนั้นเนี่ยน้องลิซ่าน่าจะบินเร็วๆนี้นะคะเต้าลิสรอติดตามแฟชั่นปังๆของน้องลิซ่าได้เลยสำหรับสนามบินการบินแบบว่าสาธารณะรอบนี้นะคะ จะมาด้วยลุคไหนแต่ว่าวันไหนนี่แอดก็ไม่แน่ใจนะนะ เดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมโหวต stream เพลงของน้องลิซ่ากันเยอะๆนะ ถ้าแอดทราบคือแม่ๆเขามีการเช็คตารางบินอยู่แล้วค่ะ ถ้าหากว่าทราบจะนำมาเมาส์ว่าน้องลิซ่าเนี่ยบินตอนไหนเพื่อที่จะได้เตรียมตัวหวีดลูกสาวกันนะคะ